วันนี้เรามาเดินตรงถนนคนเดินนะคะ คนเยอะมาก นักท่องเที่ยวเยอะมากวันนี้
Okay.
อากาศดีนะคะวันนี้ คนออกมาเที่ยวกันเยอะมาก
I don't know. It must have something.
คนเยอะมาก คนรอลงเรือนะคะวันนี้